การพับผ้าพันคอยุวกาชาด
อ่ะครูกิ๊กครูกิ๊กเอาครูพี่เลี้ยงมา
หมุน
ครูพี่เลี้ยงที่เลือกไว้มานี่
อ่ากลับไปกลับมาหนูอ่า ถูกปุ๊บเสร็จแล้วก็
พับเหมือนพัดเนาะ
อ่าเหมือนพับหนูพับพับเหมือนพับค่ะ
พับไปพับมา
จึ๊บอ่าโอเคพอดีถูกต้อง
มองเห็นไหมครับ
อ่าโอเคถูกต้อง
มองเห็นไหม
โอเค ถูกต้องหนูอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเค
ไม่ต้องกีบใหญ่เนาะพัดกีบพอดีพอดี
ได้ไหมหนูได้ไหม หนูหนูพับก่อนพับพับมาก่อนทบหนึ่งหนูพับมาก่อนทบหนึ่ง
เออเอออันนี้สวย
อ่าใช่
เดี๋ยวมาถึงอันสุดท้าย เอาแค่ตรงนี้ เดี๋ยว แล้วก็
ก็เอาแทนเลยครับ
หมุน
เดี๋ยวเอาแทนเลย
หมุนให้ตรงๆ
เออ
เออ แล้วก็หมุนนั่นแหละ
เอาแต่อ่าเนี่ยอุ้ยสวยจังเลยอ่ะเนี่ย
เอาทำกะให้มันตรง
เอา
เออสีอะไรคะเนี่ย สีชมพู สีสีชมพู
สีชมพูมีครูพี่เลี้ยงไหม
สีชมพูอ่ะเดี๋ยว
ๆครูพี่เลี้ยง
เอาเอาพี่เลี้ยงเลยใช่ไหม
อ่าครูพี่เลี้ยง
พับสวยแจกรางวัล
เดี๋ยวเอาพี่เลี้ยงเดี๋ยวเอาโปรยพี่เลี้ยงหน่อย
ครูหยินเอาครูหยินเอาผ้าพันคอมาครูพี่เลี้ยงใส่ผ้าพันคอด้วยจ้า
โปโปรยพี่เลี้ยง
จะได้เป็นหัวหน้าฟาร์ม ฟาร์มเห็ดเห็ดปวกน้อย
หัวหน้าฟาร์ม
โปรยพี่เลี้ยงวาง
เอาสีครูไม่มีเหรออ๋อสีครูหมดคุณแล้ว